สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together
วันนี้เสนอตอน รู้จัก Metaverse เมื่อโลกของเราไม่ได้มีแค่ใบเดียวอีกต่อไป ใกล้ความจริงและใกล้ชีวิตจริงของเราเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะสำหรับโลกเสมือนจริง หรือ Metaverse ที่ถูกให้ความสนใจและถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในเวลานี้ จากที่เคยเป็นเพียงแค่แนวคิดการใช้ชีวิตในโลกเสมือนอีกใบ แต่เทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนให้โลกของเราไม่ได้มีเพียงใบเดียวใบเดิม Tech by True Digital พามาทำความรู้จัก Metaverse จักรวาลเสมือนจริงที่อยู่เหนือจินตนาการ ที่กำลังบอกเราว่า โลกใบเดียวอาจไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตอีกต่อไป หากย้อนกลับไปเมื่อครั้งแรกของโลกที่มีการพูดถึงคำว่า Metaverse นั่นคือเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ในหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ Snow Crash ของ Neal Stephenson นักเขียนชาวอเมริกัน ซึ่งเล่าเรื่องราวของโลกยุคที่มนุษย์และคอมพิวเตอร์ อาศัยอยู่ในพื้นที่โลกเสมือนจริง มีปฏิสัมพันธ์กันผ่านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่ง Metaverse สำหรับคนในยุค เก้าสิบ นั้นอาจดูเหลือเชื่อ เกินจริง เป็นได้เพียงแค่โลกในอุดมคติที่จับต้องไม่ได้ หากแต่วันนี้ Metaverse กำลังเกิดขึ้นจริง เข้าใกล้การใช้ชีวิตของผู้คนมากขึ้น Metaverse คืออะไร Metaverse คือพื้นที่ของโลกเสมือนที่เกิดจากการสร้างสภาพแวดล้อมของโลกแห่งความจริง และเทคโนโลยีเข้าด้วยกันในโลกดิจิทัล ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คือพื้นที่เสมือนที่มนุษย์ในโลกแห่งความจริง เข้าไปใช้ชีวิตในนั้น ได้โดยใช้ตัวตนแบบดิจิทัล ทำให้มนุษย์มีตัวตนทั้งในโลกจริงและโลกเสมือนในเวลาเดียวกัน ด้วยการผสานและเชื่อมต่อโดยอาศัยเทคโนโลยีหลากหลาย ให้กลายเป็นพื้นที่โลกใบเดียวกัน ซึ่ง Metaverse ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการที่เราทำกิจกรรมบางอย่างในโลกเสมือนผ่าน Virtual Reality ที่เพียงสวมแว่นแล้วก็สามารถเข้าไปโลดแล่นในโลกเสมือนได้ หรือเป็นแค่คอมมูนิตี้ออนไลน์โดดๆ หากแต่ชื่อเรียกของมันซึ่งเป็นคำผสมระหว่าง Meta ซึ่งแปลว่าเหนือกว่า และ Verse ซึ่งมาจาก Universe ซึ่งอาจแปลได้ว่าจักรวาลเสมือนจริงที่อยู่เหนือจินตนาการ ก็บ่งบอกได้แล้วค่ะว่า โลกเสมือนใบนี้คือจักรวาลที่ครอบคลุมทุกด้านของสังคม เป็นจักรวาลที่มีระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่มีรายละเอียดของการใช้ชีวิต การทำงาน การรับชมบันเทิง และอาจรวมไปถึงระบบเศรษฐกิจดิจิทัลแบบใหม่ในโลกใบนั้น Metaverse ต้องอาศัยเทคโนโลยีหลากหลายค่ะที่ทำให้โลกจริงและโลกดิจิทัลกลายเป็นพื้นที่โลกใบเดียวกันได้อย่างสมจริง เชื่อมต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อ โดยมีเทคโนโลยีสำคัญคือ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ คือเทคโนโลยีที่ผสานโลกเสมือนให้ปรากฏบนโลกแห่งความจริง ณ ขณะนั้น เช่นแอปพลิเคชันของ IKEA ให้ลูกค้าสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจาก เอ อาร์ ไปทดลองวางในห้องจริงของผู้ใช้งาน แล้วแสดงผลเป็นโมเดลสามมิติให้เห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้เข้ากันกับห้องของตนเองมากน้อยแค่ไหน โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปดูที่โชว์รูม แต่สามารถเห็นภาพจำลองการเลือกซื้อของได้ หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมโปเกมอนโกเป็นต้น เทคโนโลยีถัดมาคือ Virtual Reality หรือ วี อาร์ คือประสบการณ์เสมือนจริง เป็นการจำลองภาพให้เสมือนจริงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยจะตัดขาดเราออกจากสภาพแวดล้อมปัจจุบัน เพื่อเข้าไปสู่ภาพที่จำลองขึ้นมา อาศัยอุปกรณ์ในการเชื่อมโยงโลกเสมือนกับผู้ใช้งานให้เข้าไปมีประสบการณ์ในโลกเสมือนได้ เช่นแว่นตา วี อาร์ ถุงมือ รองเท้า หรืออุปกรณ์เพื่อความสมจริง เช่นเครื่องสร้างการสั่นสะเทือน เพื่อให้ประสบการณ์การรับรู้ของผู้ใช้งานผ่านการมองเห็น เสียง สัมผัส หรือแม้กระทั่งกลิ่น เพื่อตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเสมือนนั้น เช่นการเล่นเกมแนวต่อสู้ การจำลองการซ้อมการระงับอัคคีภัยของนักดับเพลิง หรือกระทั่งการจำลองใช้สินค้า เช่นรองเท้าปีนเขาที่ให้ทดลองสวมรองเท้า แล้วใส่แว่น วี อาร์ เพื่อจำลองการปีนเขา โดยภาพในจอก็จะเห็นเป็นเหมือนการเดินปีนเขาในทางแคบๆ และอันตรายเป็นต้น เทคโนโลยีถัดมาคือ เอ็น เอฟ ที หรือ Non-Fungible Token สำหรับการยืนยันการซื้อขายหรือครอบครองและลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลในโลกดิจิทัลค่ะ โดย เอ็น เอฟ ที เป็นโทเค็นที่นำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ ด้วยการเข้ารหัสทรัพย์สินหรือผลงานดิจิทัลนั้นๆ ไว้กับโทเค็นให้เป็นเหรียญดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะตัว แต่ละเหรียญไม่ซ้ำกัน และสามารถยืนยันการเป็นเจ้าของได้ ตัวอย่าง เอ็น เอฟ ที เช่น ผลงานศิลปะ เพลง ภาพวาด หรือของสะสมเป็นต้น Metaverse ใหม่แต่ใกล้ตัวกว่าที่คิด ในโลกของคนเล่นเกม Metaverse อาจเป็นสิ่งที่คุ้นเคยนะคะ แต่สำหรับคนทั่วไปแล้วแนวคิดโลกเสมือนอาจดูไกลตัว ทั้งที่จริง Metaverse นั้นใกล้ตัวกว่าที่เราคิดค่ะ เพราะแนวคิดของ Metaverse นั้นคือการสร้างพื้นที่ออนไลน์ใหม่ ที่ให้ปฏิสัมพันธ์ของผู้คนในนั้นมีหลากหลายมิติมากขึ้น ซึ่งผู้ใช้งานสามารถทำได้มากกว่าการเข้าไปดูหรือรับชมโลกเสมือน แต่เข้าไปใช้ชีวิตจริง มีประสบการณ์ร่วมจริง โดยการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นอีกตัวกระตุ้นให้ผู้คนและภาคธุรกิจหันมาสนใจโลกเสมือนนี้เพิ่มมากขึ้น เพราะผู้คนเริ่มคุ้นเคยกับการเรียน การทำงาน การใช้ชีวิตแบบทางไกล ความต้องการและการยอมรับวิธีที่จะทำให้การปฏิสัมพันธ์บนโลกออนไลน์ให้เหมือนจริงมากขึ้นจึงเพิ่มขึ้นตามลำดับ ซึ่งหากไม่นับวงการเกมแล้ว Metaverse เริ่มถูกนำไปปรับใช้ ผสมผสานและเริ่มเป็นแนวทางการดำเนินธุรกิจในหลายอุตสาหกรรมแล้วค่ะ บางองค์กรต้องมี Metaverse Strategy ในแผนดำเนินธุรกิจที่เกิดขึ้นจริงบ้างแล้ว แม้จะยังไม่ครบวงจรของโลกเสมือน แต่ถือว่าเป็นส่วนประกอบของโลกเสมือนที่เริ่มมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราแล้วนะคะ อาทิ Virtual Workspace รูปแบบการทำงานทางไกลในโลกเสมือน Horizon Workroom ของ Facebook หรือในชื่อใหม่คือ Meta คือรูปแบบการทำงานทางไกลแบบใหม่ ที่ผู้ร่วมงานทุกคนสามารถทำงานด้วยกันได้ในห้องทำงานเสมือนจริง โดยใช้เทคโนโลยี วี อาร์ ผ่านอุปกรณ์อย่างแว่น Oculus Quest สอง โดยห้องทำงานนี้สามารถเชื่อมต่อแพลตฟอร์มการสื่อสารอื่น เช่นใช้ไวท์บอร์ดในห้องประชุมได้ มีโต๊ะทำงานเสมือนจริง มีหน้าจอเดสก์ท็อปที่ดึงมาจากหน้าจอจริงของผู้ใช้งาน ทั้งยังกำหนดอวตารของตัวเองได้ และพ่วงการใช้งานอุปกรณ์อื่นๆ เช่นการใช้การเคลื่อนไหวของมือบนคีย์บอร์ด แถมยังแสดงการเคลื่อนไหวของแต่ละคนผ่านการ์ตูนอวตารให้ผู้เข้าร่วมประชุมเห็นอีกด้วย ถัดมาคือการประชุมทางไกลในพื้นที่เสมือนจริง Microsoft ขยับเข้าใกล้โลก Metaverse มากขึ้นด้วยการแนะนำแพลตฟอร์มชื่อ Mesh เพื่อใช้ในแอปพลิเคชัน Teams สำหรับการประชุมทางไกลค่ะ ที่พร้อมใช้งานได้เต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไม่ใช่แค่การสร้างอวตารสามมิติของผู้เข้าร่วมประชุมในโลกเสมือนแบบเดิมๆ แต่อวตารสามารถเลียนแบบการเคลื่อนไหวและท่าทางของผู้ใช้ในขณะประชุม ขยับปากตามเมื่อตรวจจับได้ว่าเรากำลังเปิดไมค์พูด แล้วให้ท่าทางไปปรากฏบนหน้าจอ ให้ผู้ใช้สามารถแสดงตัวตนในที่ประชุมได้เสมือนจริงมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเปิดกล้อง และไม่จำเป็นต้องใส่อุปกรณ์ Headset วี อาร์ หรือแว่นตา HoloLens ของ Microsoft โดยในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ มีแผนจะให้ผู้ใช้แชร์ไฟล์ Office อย่าง PowerPoint และ Excel ในโลกเสมือนได้อีกด้วย การปฐมนิเทศพนักงานใหม่ในสำนักงานใหญ่โลกเสมือน Accenture ได้สร้างสำนักงานใหญ่ของบริษัทในโลกเสมือนเพื่อปฐมนิเทศพนักงานใหม่ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยจัดกิจกรรมนี้ไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง และสำนักงานใหญ่ในโลกเสมือนนี้ก็เข้าถึงพนักงานมากกว่า หนึ่งหมื่น คน แรงงานมนุษย์ดิจิทัล พัฒนาโดย Soul Machines สตาร์ทอัพในนิวซีแลนด์ที่กำลังบุกตลาด Metaverse ด้วยการพัฒนามนุษย์ดิจิทัลเพื่อใช้เป็นแรงงานในภาคการบริการ พนักงานขายหรือผู้ช่วยด้านการดูแลสุขภาพ หรือแม้กระทั่ง Virtual Influencer ซึ่งใช้เทคโนโลยีในการปรับแต่งหน้าตาและสร้างบุคลิกภาพได้หลากหลาย และทำงานผ่านระบบ AI และสมองดิจิทัล ที่ได้ยินเสียงมนุษย์ผ่านไมโครโฟน และมองเห็นภาพจากกล้องเพื่อเรียนรู้อารมณ์ แล้วนำไปวิเคราะห์เพื่อแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบ และแสดงอารมณ์ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยล่าสุดแรงงานมนุษย์ดิจิทัลจาก Soul Machines ได้ทำงานเป็นผู้ให้คำปรึกษา และให้ข้อมูลสำหรับคนที่ต้องการเลิกบุหรี่ โดยเป็นความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ซึ่งบริการนี้ยังครอบคลุมไปถึงการสร้างมนุษย์ดิจิทัลในแบบของเราได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น Will I Am ศิลปินฮิปฮอป ก็มีมนุษย์ดิจิทัลที่ถอดแบบหน้าตาและลักษณะการพูดแบบตัวเองมาแล้ว ออกกำลังกายแบบใหม่ในโลกเสมือน แอปพลิเคชันออกกำลังกายบน วี อาร์ ชื่อ Supernatural จากบริษัท Within ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Meta ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำเสนอการออกกำลังกายสุดล้ำด้วยการสร้างโลกเสมือนให้ผู้ใช้งาน เลือกสถานที่ออกกำลังกาย ได้ตั้งแต่บนผิวโลกไปจนถึงดาวอังคาร มีเทรนเนอร์ส่วนตัวที่ให้คำแนะนำในการออกกำลังกาย มีเพลงให้เลือกเข้าจังหวะเพื่อสร้างอรรถรสในการออกกำลังกายได้มากขึ้น คอนเสิร์ตเสมือนจริง Fortnite แพลตฟอร์มเกมออนไลน์ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Epic Games ของ Tencent นั้น ประสบความสำเร็จในการจัดคอนเสิร์ตเสมือนจริงในเกม ที่เป็นการชมคอนเสิร์ตจากบ้านด้วยเทคโนโลยี วี อาร์ มาแล้วหลายครั้งค่ะ เช่นคอนเสิร์ตของ ดี เจ Marshmello ที่มีคนเข้ามาดูมากถึง สิบสอง ล้านคน และล่าสุดคือทัวร์คอนเสิร์ตในชื่อ Rift Tour ที่ได้นักร้องสาวอย่าง Ariana Grande มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเสมือนจริงนี้ เพื่อมอบประสบการณ์คอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนใครให้กับทั้งแฟนเพลงของ Grande และเกมเมอร์ได้เพลิดเพลินแบบลื่นไหล โดยการจัดคิวคอนเสิร์ตที่นำเสนอเพลงยอดนิยม จับคู่ช่วงกับเวลาตามองค์ประกอบจากเกม ทำให้ผู้ชมได้รับความบันเทิงและเพลิดเพลินกับเกมในเวลาเดียวกัน ซึ่งคอนเสิร์ตนี้มีผู้เข้าชมมากกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ โลกเสมือนใบใหม่ให้ใช้ชีวิตคุณภาพตามจินตนาการ เป็นโปรเจกต์ Metaverse Translucia ของไทย โดยความร่วมมือของ ที แอนด์ บี Media Global และ เอ็ม คิว ดี ซี ในการสร้างโลกเสมือนใบใหม่ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา โดยอยู่บนพื้นฐานแนวคิดที่ว่า โลกเสมือนใบใหม่นี้จะเป็นอาณาจักรสำหรับการใช้ชีวิตคุณภาพ ตามแต่ผู้ใช้งานจะจินตนาการ เพื่อให้มีชีวิตที่คิดฝันเกิดขึ้นในแบบที่ชีวิตจริงทำไม่ได้ โดยเมืองในโลกเสมือนใบใหม่นี้จะเชื่อมโยงกับชีวิตในโลกปัจจุบัน ซึ่งในเวลานี้ เอ็ม คิว ดี ซี จะเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในโลกเสมือน Translucia ให้กับลูกค้าและผู้ใช้บริการ โดยลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของบ้านหรือคอนโดมิเนียมได้ทั้งโลกจริงและโลกเสมือน ที่เชื่อมต่อสิทธิประโยชน์ต่างๆเข้าด้วยกัน Metaverse กับคำถามมากมายและความท้าทายที่สูงค่ะ เพราะ Metaverse ยังใหม่มาก และถูกคาดการณ์ว่าจะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ หรือ Industry สี่จุดศูนย์ ที่โลกจะถูกขับเคลื่อนด้วยมนุษย์และความสามารถของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่ทำให้โลกดิจิทัลกับโลกความเป็นจริงถูกถักทอผสานเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน ซึ่งความท้าทายสำคัญอย่างหนึ่งของโลก Metaverse ซึ่งอาจจะไม่ต่างจากโลกจริงมากนักในณปัจจุบัน คือมาตรฐานด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ และความเป็นส่วนตัวของข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลมหาศาลจะหลั่งไหลเข้ามาในโลกเสมือนนี้ การยืนยันตัวตนจากผู้ใช้งานอย่างเดียวเพียงพอหรือไม่ ผู้พัฒนาโลกเสมือนมีวิธีการปกป้องข้อมูล หรือมีข้อกำหนดใดเพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลในโลกเสมือนและข้อมูลของโลกแห่งความเป็นจริงของผู้ใช้งานจะยังปลอดภัย การเกิดขึ้นของระบบเศรษฐกิจดิจิทัลแบบใหม่ในโลกเสมือน พื้นที่ค้าขายทางธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่กำลังเกิดขึ้น สกุลเงินดิจิทัลที่หลากหลายจะถูกนำมาใช้กับจักรวาลนี้ในการซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆ เหล่านี้จะมีการควบคุมหรือสร้างความปลอดภัยให้กับกลไกทางเศรษฐกิจในโลกเสมือนนี้อย่างไร รวมถึงเมื่อใครๆก็สามารถเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ได้ในโลกเสมือนที่แสนเสรี ก็ยิ่งต้องจับตามองการควบคุมเนื้อหาเช่นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดเพื่อให้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกเสมือนราบรื่น คือการพัฒนาสมรรถนะและความสามารถของระบบคอมพิวเตอร์ และโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ที่จะถูกนำมาใช้กับ Metaverse ได้อย่างที่โลกเสมือนจะไม่สะดุดค่ะ แนวคิด Metaverse ถูกพัฒนาไปไกลและรวดเร็วจนเข้าใกล้ความเป็นจริง แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึง สิบ ปีในการพัฒนาจนเป็นผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับและใช้งานได้จริงแบบครบวงจร แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมก็เริ่มลงมาเคลื่อนไหวเพื่อตระเตรียมกลยุทธ์ Metaverse เพื่อธุรกิจของตนเองแล้ว แบบนี้จะให้เราสนใจเพียงโลกใบเดิมและเพิกเฉยต่อโลกเสมือนใบที่สองได้อย่างไร ถึงเวลาในการเตรียมตัวเพื่อรู้ให้เท่าทันปรากฏการณ์ Metaverse ไม่ว่าจะส่งผลโดยตรงสำหรับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแบบใหม่ หรือเพื่อให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกเสมือนนี้ให้ทันเมื่อถึงคราวที่ต้องใช้งาน ดังนั้นหากใครเคยบอกว่าเรามีโลกใบเดียว ไม่มีโลกใบที่สองให้เราได้พึ่งพานั้น อาจกลายเป็นคำกล่าวที่ล้าสมัยไปแล้ว
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ